ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นั่นเองก็ มี FC แจ้งเข้ามาหลายท่านนะครับว่าเอ้ยช่วงนี้คลิปพี่ต่ายดูไม่ได้เลยพี่ต่ายก็ดูไม่ได้เหมือนกันพี่ต่ายไปไล่สังเกตดูแล้วว่าไอ้ตัวไหนที่ใช้ไม้กันสั่นถ่ายนะครับแล้วเราใช้แอปของเขาเนี่ยคือพี่ต่ายจะเข้าไปดูไม่ได้เลย iPhone จะเข้าไปดูไม่ได้เลยแต่ว่าเครื่องอื่นคือตัว 12 เข้าไปดูไม่ได้ครับ แล้วก็ตัวอื่นดูได้นะ iPhone 7 อะไรดูได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อวานพี่ต่ายลองไปดูคลิปนะครับไอ้ที่เราถ่ายโดยใช้มือถือเลยไม่ผ่านแอปเขาอะดูได้ ก็เดี๋ยวกำลังหาทางแก้ไขกันอยู่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ซื้อมามีแต่ปัญหาเลย <laughs> ไม่ได้มาช่วยทำมาหากินมาสร้างปัญหาล้วนๆอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปดูรถรุ่นไหนกันเชิญครับ ก็อันนี้นะครับพี่ต่ายก็ ลองดูนะครับว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ลองถ่ายโดยนะครับโดยไม่ผ่านแอปนั่นเองแล้วก็ใช้เจ้าตัว iPhone ถ่ายแล้วก็ รูรับแสงนะครับพี่ต่ายเปิดเป็นปกติก็อันนี้ก็มาดูว่าเขาจ้าหรือไม่จ้าตัว HDR เข้าไปปิดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นก็อาจจะสั่นนิดนึง ได้อย่างเสียอย่างจริงๆเดี๋ยวไม้กันสั่นนะครับถ้าใคร รู้ว่าไอ้ตัวไม้กันสั่นตัวไหนที่ มีขนาดที่ใช้กับเจ้าตัว 12 Pro Max ได้ยังไงแจ้งพี่ต่ายนิดนึงจะได้ไปไล่หาดูก็ตอนนี้ก็มีการใช้ไมค์ด้วยไมค์สายพลุงพลังเลยส่วนไมค์ไวเลสรอนิดนึงรอทุนนะครับมีแต่รายจ่ายช่วงนั้นช่วงนี้ดีใจจังเลย <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ ก็รุ่นที่เราเห็นรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว FRR 210 นั่นเองคันนี้นะครับราคาเงินสดที่พี่ต่ายถามพี่เปิ้ลก็จะอยู่ 1,481,000 บาทนะครับ 1,481,000 บาทนั่นเองก็เอาจริงๆแล้วนะครับตัว FRR เนี่ยเขาจะมี2รุ่นให้เลือกก็คือจะเป็นตัว FRR 190 แล้วก็จะเป็นตัว FRR 210 แต่พี่ต่ายก็เห็นแต่ลูกค้าเลือกตัว 210 นะซึ่งเอาจริงๆแล้ว2ตัวนี้เขาจะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นเอาเครื่องยนต์แหละอันดับแรกแล้วก็เกียร์ไหม อีกตัวเกียร์อลูมิเนียมอีกตัวเกียร์เหล็กอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดนะคร่าวๆแล้วก็เบรกไหมตัว190จะเป็นเบรกน้ำมันตัว210เป็น เบรกลมไหมอันนี้เลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวรอผู้รู้มายืนยันนะครับพี่ต่ายก็ไม่ได้ถามใครเพียงแต่ว่าเห็นคันนี้นะครับจะเป็นรถของน้องบัวแก้วกล้าหาญนะครับเป็นรถลูกค้าของพี่ต่ายเองแต่ว่าพี่ต่ายไม่ได้ขายนะพี่ต่ายขายรถเล็กให้ตั้งแต่ตอนที่พี่ต่ายมาอยู่ที่นอกเมืองใหม่ๆแล้วก็ลูกค้าก็มาติดต่ออีกรอบนึงพี่ต่ายอยากทราบราคา6ล้อก็ให้พี่เปิ้ลไปจัดการให้เรียบร้อยทีนี้เรามาดูกันบ้างเจ้าตัว FRR ตัวนี้ ลักษณะการต่อตัวถังนะครับลูกค้าน่าจะไปบรรทุกของลักษณะที่เป็นของแห้งน้ำหนักไม่เยอะอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าลักษณะการต่อตัวถังแบบนี้ ต่อนี้ขนได้หมดนะพวกขนส่งพัสดุอะไรอย่างเงี้ยก็จะต่อตัวถังแบบนี้แหละเดี๋ยวมีผ้าใบคลุมอีกทีหนึ่งก็ด้านหน้าของเจ้าตัว FRR นะครับคันนี้เขาก็จะ เขาเรียกว่ายังไงมากับ เทคโนโลยี Teletech นะครับคือเจ้าตัวนี้เขาต้องมีการเสียบ ใบขับขี่ก่อนนะครับเพื่อให้สามารถ ใช้งานรถได้นั่นเองแล้วก็ โดยโฉมข้างหน้าอันนี้พี่ต่ายก็ยังว่าจ้าไปไหมอันนี้เป็นคลิปลองนะคลิปลองไม่ใช่คลิปลองอะตั้งใจถ่ายแต่ว่า รอดูว่ามันจ้าไหมครับแล้วก็ ไฟหน้าของเจ้าตัว FRR นะครับไฟหน้าตัว FRR ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ก็คือจะเป็นไฟตาเพชรนั่นเองแล้วก็ไฟนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนในส่วนของด้านล่างกันชนท้ายกันชนล่างกันชนหน้า ครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ไอ้ตัวนี้เขาจะมีชุดสเกิร์ตอันนี้เป็น เหล็กนะเป็นเหล็ก กันชนตัวนี้เป็นกันชนติดมาจากโรงงานนะครับแล้วก็เขาก็จะมีกันลื่นมาให้เวลาที่คนขับเนี่ยต้องการปีนขึ้นไปเช็ดกระจกบังลมหน้านั่นเองก็กระจกบังลมหน้าออกแบบให้มีลักษณะเป็นแนวตัดนะครับเพื่อ ให้คนขับเนี่ยมีทัศนวิสัยที่ดีนั่นเองเดี๋ยวภายในพี่ต่ายรอกุญแจเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปเปิดให้ดูนะครับแล้วก็ สัญลักษณ์ของ Isuzu ก็จะมีมาให้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ FRR 210 ช่วงความยาวเดี๋ยวพี่ต่ายให้พี่เปิ้ลมาแจ้งนะครับว่ามีช่วงความยาวไหนบ้างสังเกตดูนะครับรถบรรทุกเขาจะมีเจ้าตัวกระจกนะครับไอ้ตัวกลมๆเนี่ยเขาจะมองหน้าตัดรถเห็นไหมเห็นที่กระจกไหมเนี่ยโบกมือโบกมือ <laughs> เห็นไหมเขาจะมองเห็นบริเวณด้านหน้าโดยรอบเลยนะเขาจะเป็นกระจกไอ้ตัวนูนนะครับส่วนตัวเนี้ยเขาจะไว้มองด้านข้างนั่นเอง แต่หลักๆแล้วนะครับ รถใหญ่นะครับเขาก็จะมีมุมอับอยู่เพราะฉะนั้นก็ ท้ายรถเลยอย่างเงี้ยไปจอดท้ายเขาเลยมอไซค์เลี่ยงได้คือเลี่ยงนะครับจะอยู่ซ้ายก็ซ้ายจะอยู่ขวาก็ขวาเจ้าตัวนี้จะมีหมวกมาให้หมวกตัวนี้จะส่งผลในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับไม่ให้ลมเนี่ยไปปะทะกับตัวถังโดยตรง ก็ลดแรงต้านนั่นเองพูดง่ายๆ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวยาวกี่เมตรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้พี่เปิ้ลมาดูรายละเอียดให้เนี่ยด้านข้างของเจ้าตัว FRR คันนี้เขาจะถูกติดสติกเกอร์นะครับเพื่อนะครับความปลอดภัยนั่นเองบ่งบอกว่าเฮ้ยเวลาเราเลี้ยวรถกลับรถอย่างเงี้ยรถข้างหลังมาเขาเปิดไฟเนาะบางทีด้านข้างเขาไม่มีไฟอะไรเงี้ยก็จะเห็นเจ้าตัวสติกเกอร์นี่แหละเป็นลักษณะเป็นรถ6ล้อเลยทั้งความสูงก็สูงเท่านี้นะครับความยาวก็ยาวเท่านี้คนขับที่ขับรถสวนมาจะได้ประเมินว่าเฮ้ยเรามีรถใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ เขาเรียกว่าไม่ ติดตัวนี้ไม่สามารถจดทะเบียนได้นะครับ แล้วก็อันนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเป็นบังคับของขนส่งไหมที่จะมีถังดับเพลิงด้วยนะครับแต่ว่าถ้ามีลักษณะของถังดับเพลิงพี่ต่ายเคยเห็นก็จะเป็นพวกรถแก๊สรถอะไรเงี้ยเขาจะมีมา ไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านข้างก็มีการติดมาให้นะครับกาดกันกระแทกตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงสีขาวเห็นได้ชัดเจนนะครับแดงขาวนี่เป็นอะไรที่เตือนเฮ้ยอันตรายนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเข้าใกล้ เบรกเนี่ยหม้อลมเบรกก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆเดี๋ยวพี่ต่ายลืมให้ดูเจ้ายาง อันนี้น่าจะมีการต่อที่อู่ TMB นะครับ นี่เรามาดูยางของเจ้าตัว FRR 210 กันบ้าง FRR 210 ตัวนี้ใช้ยางเบอร์ไหนยางเบอร์ไหน 825 R16 เนี่ย ครับก็เป็นตัวนี้มาพร้อมกับน็อตล้อ 6 ตัวนะครับ ไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านข้างก็จะมีมาให้เช่นเดียวกันตอนนี้อยู่บริเวณประตูฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับก็เห็นได้ชัดเจนเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพี่ต่ายดูก่อนว่าเขา อันนี้เป็นตัวถังเหล็กนะครับโอ้ยเคาะเรามีรู้ด้วยตัวถังเหล็กอลูมิเนียม <laughs> นี่สติกเกอร์นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าต้องได้มาตรฐานของขนส่งด้วยนะไม่ใช่ว่าเอายี่ห้อไหนมาติดก็ได้ที่พี่ต่ายถามพี่ไก่นะอันนี้ยางเบอร์หลังนะครับยางเบอร์หลังก็จะบอกว่าเป็นยางเบอร์หนาเลยเนาะเพราะเขาเป็น6ล้อ <laughs> เป็นยางขนาดเดียวกันนะครับ บางคนบอกหัวร้านยาง6ล้ออะไรมีเบอร์หนาเบอร์บางก็มีเขาก็ใช้เบอร์หนาทั้งนั้นแหละรถบรรทุก ท่อตัวนี้นะครับจะออกตรงกลาง มีท่อพักด้วย ก็สำหรับนะครับใครที่อยากได้เจ้าตัวรถบรรทุกนะครับก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะทิ้งเบอร์พี่เปิ้ลไว้ให้ก็สามารถติดต่อพี่เปิ้ลได้เลยหรือไม่ก็ทักมาหาพี่ต่ายก็ได้เดี๋ยวพี่ต่ายประสานให้ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้เจ้าตัวนี้เขาจะเป็นไฟ เวลาที่รถถอยหลังอะครับ ไฟถอยหลัง อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟเบรกนะ อันนี้ก็จะเป็น U นะครับ เอ๊ะทำไมถึงมี TMB 1 TMB 2 TMB Body Car อันนี้ก็จะเป็นยางกันกระแทกถูกติดมาให้เลย ด้านท้ายก็จะมีการติดเขาเรียกว่าสติกเกอร์เช่นเดียวกัน นี่ อันที่จริงของพี่ต่ายอ่ะถ้าสมมุติว่า ไม่เอาตัวไม้มาดีกว่าครับถ้าเอาตัวไม้มานี่ ใส่ไม้นี่เหมือนถ่ายไม่ค่อยถนัดมันสั่นๆเอาไม้มาไว้จับก็คือ ครับ ตัวนี้เปิดข้างได้นะครับอันนี้ก็ชัดเจนแล้วแหละลูกค้าน่าจะไปวิ่งเกี่ยวกับพัสดุส่งพัสดุอะไรส่งสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีที่เปิดข้างได้ด้วย พอไปถึงจอดเราก็สไลด์ส่งสไลด์ส่งเลย เอาไงดีโทรศัพท์ก็ นะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบรถบรรทุกรถ6ล้อก็เข้ามาดูกันได้เดี๋ยวภายในเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูรอกุญแจแป๊บหนึ่งโอเคนะครับเดี๋ยวเรารอดูภายในกัน